สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Luna Classic ทุกๆท่านครับ วันนี้ ผมได้มาอัปเดตราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับวันนี้ราคาก็ลดลงมาจากเมื่อวานนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยเอ่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็ร่วงลงมาจากเมื่อวานนี้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากได้รับข่าวดีว่าจะ Re-peg
ทำไมคืนนี้
เหรียญยูเอส
คนน้อยจังอ่า
ที เอ็น
เพื่อนเพื่อนเขาคงเบื่อละพี่
นะครับเหรียญก็ร่วงลงมา
<laughs> เขาก็เลยไม่มา
อยู่ที่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
คืนนี้คนน้อยนะคืนนี้คนน้อย <laughs> สงสัยจะเบื่อแล้วนะคะคืนนี้เขา
เจ็ดนะครับ ราคาก็ทรงๆตัวอยู่ นะครับยังไม่ ไปไหนนะครับ
ค่ะอยู่คนเดียวอะไรก็ต้องเบื่อเนาะ
สงสัยจะรอข่าวดีอีกนะครับ สำหรับการ Re-peg เหรียญนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตราคาเหรียญ Luna Classic นะครับ มากล่าวช่วยกันนะครับ
ทำไม คืนนี้คนน้อยจังเหรอวะ
สำหรับชุมชน สำหรับชุมชน Luna Classic ของเรานะครับ วันนี้ราคาก็
ลูกค้าก็คือคนแบบไม่มีความรู้นะคะไม่มีสาระนะจ๊ะ
ลบอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็สิ มักม่วนชอบสนุก
ก็ถือยาวกันไปนะครับเพื่อนๆ
ชอบสนุกอะ
ถือยาวกันไปนะครับ
เบื่อเบื่อแล้ว เขาก็คงจะเบื่อแล้วแหละเขาเบื่อเขาก็ดูวันเดียวแล้วก็วันถัดไปเขาก็จะ
ครับก็ เป็น คลิปอัปเดตจากคริปโตสายโมนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรนะคะ
ก็ฝากให้เพื่อนนะครับกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไม่มีใครบอกแบบเดียวเนาะ
เผื่อได้อัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ